Mini Land Hopper จดสิทธิบัตรเมื่อปี 2023 ที่ผ่านมา วิศวกรญี่ปุ่นเดินทางมาดูแพลตฟอร์มของไฮลักซ์กระบะแชมป์เตรียมใช้เป็นพื้นฐานที่จะผลิต SUV รุ่นใหม่จากโตโยต้า สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับ หลังจาก EP ที่ผ่านมาเรานำเสนอเหตุผลที่มีความเป็นไปได้สำหรับ SUV มินิบนพื้นฐานไฮลักซ์กระบะแชมป์ทำราคา 1 ล้านต้นๆ ใช้ไทยเป็นฐานผลิต แข่งขันในกลุ่มรถยนต์ 5 ที่นั่งสายออฟโรดแคมปิ้งและใช้งานทั่วไป ตามรายงานข่าวเปิดเผยว่าโตโยต้าอาจใช้ชื่อ Land Hopper ตำแหน่งทางการตลาดจะอยู่ในกลุ่ม Compact SUV ชนกับ Honda CR-V Suzuki Jimny รวมไปถึงแท้ง 300 ที่มีการจำหน่ายและทำตลาดในบ้านเรา ถือว่าเป็นกลุ่มตลาดรถยนต์ที่มีการแข่งขันค่อนข้างที่จะน้อย Land Hopper คาดเปิดตัวในปี 2024 ตามรายงานข่าวของ Toyota Japan ได้ยื่นจดสิทธิบัตรเครื่องหมายการค้าเมื่อเดือนสิงหาปีที่ผ่านมา รายงานของเบชาคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวราวๆเดือนธันวาปี 2024 นี้ ซึ่งในการแถลงข่าวนั้น เราจะเห็นว่ามีรถ 2 รุ่นที่มีการพรางเป็นเงาสีดำ หนึ่งในนั้นจะเป็น Land Cruiser 250 หรือจะเป็น 300 และอีกรุ่นหนึ่งเป็นรถ SUV ขนาดเล็ก คาดการณ์ว่าจะเป็น Land Hopper ที่ใช้กระบะ Hilux แชมป์เป็นพื้นฐาน ในส่วนของขุมพลังจะใช้เครื่องยนต์เบนซินและดีเซล รวมไปถึงไฮบริด และมีทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อ สื่อญี่ปุ่นคาดการณ์ว่าราคาจะประมาณ 4 ล้านเยนหรือประมาณ 960,000 บาท ประกอบไทยคาดตั้งราคาอยู่ในช่วง 1.3 ล้านจนถึง 1.7 ล้านบาท และยังมีรายงานหัวหน้าวิศวกรของ Land Cruiser กล่าวว่า บริษัทกำลังพิจารณาที่จะนำเสนอรถยนต์ SUV ในรูปแบบปลั๊กอินไฮบริดเชื้อเพลิงและรถยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบ อย่างไรก็ตามแพลตฟอร์ม TNGA-F สามารถรับรองเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.4 เทอร์โบชาร์จที่ใช้ในทาโคม่ารุ่นล่าสุด อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันชื่ออย่างเป็นทางการสำหรับรถออฟโรดรุ่นใหม่จากโตโยต้าที่หลายคนคาดการณ์ว่าจะเป็นน้องเล็กของ Land Cruiser มีชื่อเลือกติดปากทั้งสองชื่อได้แก่ Land Hopper และ Toyota Compact Cruiser สำหรับ Toyota Land Hopper ถือว่าเป็นรถยนต์ออฟโรดรุ่นใหม่ที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่ง โดยข่าวลือที่ออกมาอย่างต่อเนื่องทำให้แฟนๆรถยนต์ต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยที่จะเห็นรถยนต์รุ่นนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม เราจะรีบนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆโตโยต้าได้รับทราบ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนไทยให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ถ้ามีการผลิตบนพื้นฐานไฮลักซ์กระบะแชมป์ทำราคา 1 ล้านต้นๆ แต่ตามเนื้อข่าวของสื่อญี่ปุ่นรายงานว่าราคาอยู่ที่ประมาณ 400,000 เยนหรือประมาณ 960,000 บาท ถ้ามีการผลิตบนพื้นฐานไฮลักซ์กระบะแชมป์ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เป็นภาพทีเซอร์ที่มีการพรางเป็นเงาสีดำ รุ่นนี้เป็นมินิ อีกรุ่นหนึ่งเป็นรถ SUV ยังไม่มีการเปิดเผยว่าเป็นรุ่นไหน ซึ่ง 2 รุ่นนี้โตโยต้าจะมีการผลิตและจำหน่ายจริง ซึ่งอีกรุ่นหนึ่งนั้นจะเป็นขนาดเล็ก คาดการณ์ว่าจะเป็น mini land hopper หรือเป็น compact SUV ไซส์มินิ มาดูกันว่าถ้ามีการผลิตบนพื้นฐานไฮลักซ์กระบะแชมป์ใช้ไทยเป็นฐานผลิต ราคาอยู่ระหว่างกึ่งกลางโคโรล่าครอสและโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ยอดขายยอดจำหน่ายน่าจะพุ่งขึ้นอย่างมหาศาล ซึ่งตลาดในรถคลาสนี้ SUV ทรงกล่อง ถือว่าในบ้านเรายังมีการแข่งขันค่อนข้างที่จะน้อย Suzuki Jimny Tank 300 เป็นเพียง 2 รุ่นที่เป็น SUV ทรงกล่องขนาดเล็ก ถ้าพี่โตลงมาเล่นตลาดนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ ด้วยความพร้อมไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการ บริการหลังการขาย อะไหล่หาง่าย รวมไปถึงโตโยต้าก็อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานสำหรับมินิ SUV บนพื้นฐานไฮลักซ์กระบะแชมป์จะมีการผลิตจริงมากน้อยแค่ไหน ถือว่าตอนนี้มีความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะมากเลย อยู่ที่ว่าจะมีการผลิตในไทย หรือมีการนำเข้ามาจำหน่าย อันนั้นต้องไปรอติดตาม แต่ตามเนื้อข่าวอย่างที่บอกไปจะมีการเปิดตัวในปี 2024 ช่วงเดือนธันวา แต่ไม่มีการเปิดเผยว่าจะมีการเปิดตัวรถอย่างจริงจัง ซึ่งการจดสิทธิบัตรนี้เป็นเพียงการจดเครื่องหมายการค้า ว่าจะมีการผลิตรถรุ่นนี้ แต่ทางโตโยต้าก็ได้มาดูและศึกษาดูงานแพลตฟอร์มของไฮลักซ์กระบะแชมป์ในบ้านเรา ถ้าใช้ไทยเป็นฐานผลิตจริง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่บ้านเราจะได้มี SUV เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่น และเป็นรุ่นที่คนไทยให้ความสนใจเป็นอย่างมาก mini land hopper หรืออีกชื่อหนึ่งที่เขาให้ข่าวมาตามสื่อก็คือ mini compact SUV เป็น SUV ขนาดเล็ก ทรงนี้ออปชั่นไม่ต้องเยอะ ขอระบบขับเคลื่อน4ล้อมาให้คนไทยชอบใจแน่นอน รอติดตาม EP หน้าเราจะมีข้อมูลมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับชมแน่นอนครับผม